เกษียณสุขใจ สานสายใยด้วยรักมั่น แม้ไกลห่างยังผูกพัน มอบให้กันตลอดกาล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ทองพูน ทาสีเพชร สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เขตพื้นที่อุเทนถวาย เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2531 รางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้บริหารระดับดีเด่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ประจำปี 2565 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจต่อมหาวิทยาลัย จบการศึกษาที่มีพื้นฐานทางด้านอาชีวศึกษา อีกทั้งพ่อและแม่ปลูกฝังให้รับราชการ จึงได้ทำหน้าที่อบรมสั่งสอนนักศึกษามาตลอดระยะเวลา 35 ปี มีเพื่อนร่วมงานที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ทำให้เรามีงานและมีฐานะทางสังคม นอกจากนี้ยังได้รับตำแหน่งคณบดี และได้รับโล่ผู้บริหารดีเด่น ประจำปี 2565 อีกด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ทิตินันท์ วารีวณิช สังกัดสถาบันสหวิทยาการนานาชาติจักรพงศ์ภูวนาถ เขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2563 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เบญจมาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย การได้รับโอกาสทำงานที่สถานที่แห่งนี้ มีความประทับใจทั้งในด้านพื้นที่ที่มีความงดงาม การให้บริการเป็นกันเอง ยิ้มแย้มแจ่มใส จริงใจในการทำงาน บุคลากรทุกคนยึดมั่นในอุดมการณ์เพื่อนำพามหาวิทยาลัย สู่การผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติอย่างแท้จริง และมุ่งผลสัมฤทธิ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ยุวดี คงพิรมชื่น สังกัดคณะสัตวแพทยศาสตร์ เขตพื้นที่บางพระ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม พุทธศักราช 2529 รางวัลเชิดชูเกียรติ บุคลากรดีเด่นสายบริหาร ประจำปี 2556 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย ตลอดระยะเวลาการรับราชการกว่า 37 ปี รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตบัณฑิต วิทยาศาสตร์สุขภาพสัตว์ และบัณฑิตสัตวแพทย์ ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบัน ได้เห็นความสำเร็จในการทำงานของบัณฑิตที่ประกอบอาชีพ ทั้งในภาครัฐและเอกชน รวมทั้งธุรกิจส่วนตัว ซึ่งได้นำความรู้และความสามารถจรรยาบรรณวิชาชีพมาทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ขอให้คณะสัตวแพทยศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มีการพัฒนาและก้าวหน้ายั่งยืนตลอดไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์จเร อุดมยิ่ง สังกัดคณะสัตวแพทยศาสตร์ เขตพื้นที่บางพระ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2536 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.คมเดือนโพธิสุวรรณ สังกัดคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เขตพื้นที่บางพระ รางวัลเชิดชูเกียรติ ข้าราชการพลเรือนดีเด่น กระทรวงศึกษาธิการ ประจำปี 2560 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย นักศึกษามีมารยาท มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ตรงต่อเวลาและตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เชื่อฟังคำสอนของอาจารย์ บุคลากรมีความขยัน รับผิดชอบ สนับสนุนงานสอนได้เป็นอย่างดี มีน้ำใจและเสียสละ อาจารย์เพื่อนร่วมงาน มีมิตรไมตรี รู้จักกาลเทศะ เป็นตัวอย่างที่ดีของศิษย์ สถานที่ห้อมล้อมด้วยธรรมชาติ สงบ สวยงาม เหมาะสมสำหรับการศึกษาและการดำรงชีวิต ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรศินี ดาราพงศ์ สังกัดคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการเกษตร วิทยาเขตจันทบุรี เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2529 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก เป็นองค์กรที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง อาจารย์วิชัย เล้าภากร สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เขตพื้นที่อุเทนถวาย เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม พุทธศักราช 2528 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย การได้เข้ามาปฏิบัติงานในที่แห่งนี้ทำให้ได้รับสิ่งดีๆมาตลอดอายุราชการ และการทำงานเป็นไปด้วยการช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดไป ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วิทยวัฒน์ สิทธิกูล สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เขตพื้นที่อุเทนถวาย เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2531 รางวัลเชิดชูเกียรติ หม่อมงามจิตบุรฉัตร ประเภทอาจารย์ระดับอุดมศึกษาทั่วประเทศ ผู้ทรงคุณธรรมและมีผลงานดีเด่น ในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมของนิสิตนักศึกษา ระดับอุดมศึกษาครั้งที่ 10 ได้รับพระราชทานโล่เชิดชูเกียรติ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาส เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกเขตพื้นที่อุเทนถวาย ที่ข้าพเจ้าได้เข้าเป็นนักศึกษา มีโอกาสได้เรียนต่อสูงขึ้น ให้โอกาสเข้ารับราชการเป็นอาจารย์ และได้สอนนักศึกษาให้เรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น พร้อมทั้งสนับสนุนการทำงานให้สามารถมีระดับที่สูงยิ่งขึ้น อาจารย์เกตเพชร วงศ์วัฒนพงศ์ สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เขตพื้นที่อุเทนถวาย เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2536 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย 30 ปี ณ ผืนดิน ถิ่นสีน้ำเงินนี้ พระบารมี องค์พ่อ พาสุขใส แผ่ไพศาล เกตเพชร พ้นผองภัย ตราตรึงในปาฏิหาริย์นานนิรันดร์ ทั้งเพื่อนพ้อง น้องพี่ และศิษย์รัก แจ้งประจักษ์ ระลึกซึ้ง ซาบสุขสันต์ ยามทุกโศก โรคภัย มาลายพัน เอื้ออนันต์ พลังรัก สลักสวง แม้สูญสิ้น ลมหายใจ ในภพนี้ สุดเปรมปรี ปราบปลื้ม สู่แดนสวง อุเทนถวาย มอบรักแท้ สิ้นเล่ห์ลวง ผันส่งดวง วิญญาณรัก สมัครคง นางสาวเกศสิริเชิดชู ตำแหน่งบุคลากร สังกัดกองบริหารงานบุคคล งานบริหารงานบุคคล วิทยาเขตจันทบุรี เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม พุทธศักราช 2555 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เบญจมาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย รู้สึกขอบคุณที่ได้มาทำงานณมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ได้อยู่ปฏิบัติหน้าที่จนครบวาระเกษียณ ขอขอบคุณบุคลากรทุกๆท่านที่ให้การช่วยเหลือ มอบสิ่งดีๆที่ผ่านมา ประทับใจเพื่อนร่วมงาน และขอให้มหาวิทยาลัยพัฒนาเจริญก้าวหน้าในทุกๆด้านยิ่งขึ้นตลอดไป นางรัตนากร รอดรัตน์ สังกัดกองพัฒนานักศึกษา สำนักงานอธิการบดี เขตพื้นที่บางพระ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2531 รางวัลเชิดชูเกียรติ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์อุปนายิกา ผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ณ ศูนย์ส่งเสริมฟื้นฟูผู้สูงอายุ สภากาชาดไทย ปี 2561 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย คือมีความประทับใจที่เป็นองค์กร ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ และบทเรียนต่างๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นายบุญเชิด อ่ำสมบูรณ์ สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เขตพื้นที่อุเทนถวาย เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2531 รางวัลเชิดชูเกียรติ ลูกจ้างประจำดีเด่น ประจำปี 2547 กลุ่มลูกจ้างประจำอันดับที่ 2 จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รางวัลบุคลากรผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี 2563 ประเภทลูกจ้างประจำกลุ่มที่ 3 บุคลากรสายสนับสนุน ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย ประทับใจในความรักใคร่สามัคคีและความเข้าใจกันของหมู่คณะ การเอาใจใส่ในการทำงานและช่วยเหลือเกื้อกูลกันในหน่วยงานของอุเทนถวาย นายวันชัย รังกุพันธ์ สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เขตพื้นที่อุเทนถวาย เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 3 มกราคม พุทธศักราช 2532 ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย คือรู้สึกดีมากกับการที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในสถานที่ที่มีเกียรติแห่งนี้ นางดาวเรืองพายตะคุ สังกัดคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ เขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2530 รางวัลเชิดชูเกียรติ บุคลากรดีเด่น ประจำปี 2557 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด เบญจมาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย ดิฉันปฏิบัติงานที่เขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2527 รวมระยะเวลา 39 ปี ได้รับความเมตตาจากผู้บริหาร อาจารย์ และเพื่อนร่วมงานที่ดี รักและช่วยเหลืองานทุกด้าน ขอขอบคุณพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถที่ให้ที่ทำงานที่พักอาศัย ดิฉันจะไม่ลืมความทรงจำที่ดีที่ได้รับตลอดระยะเวลาในการทำงานแห่งนี้ นายสำเนียง ไวยประที สังกัดคณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ เขตพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2531 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด จตุรถาภรณ์ช้างเผือก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย ตลอดระยะเวลาการทำงาน 35 ปี ได้รับความรัก ความอบอุ่น ความเมตตา สนับสนุนช่วยเหลือ จากท่านผู้บริหาร อาจารย์ และเพื่อนร่วมงาน ขอขอบคุณวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถที่ให้สถานที่ทำงานและพักอาศัย จะจดจำช่วงเวลาที่ดี ความทรงจำที่ดีตลอดไป นางสาวนพพร ฤทธาภัย สังกัดคณะวิศวกรรมศาสตร์ และสถาปัตยกรรมศาสตร์ เขตพื้นที่อุเทนถวาย เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2532 รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลลูกจ้างชั่วคราวดีเด่น จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล รางวัลลูกจ้างชั่วคราวดีเด่น จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวาย รางวัลบุคลากรผู้ปฏิบัติงานดีเด่น ประจำปี 2565 จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ที่ได้มาทำงานวันแรกจนถึงวันนี้ รู้สึกประทับใจหลายอย่าง เป็นที่ให้ความรู้ให้โอกาส อีกทั้งเพื่อนร่วมงาน ให้ความรัก ดูแล และเอาใจใส่เป็นอย่างดี นางยุพา ล่ามกิจจา สังกัดคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เขตพื้นที่บางพระ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2565 ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย คณบดี คณะอาจารย์ เจ้าหน้าที่ และเพื่อนร่วมงานทุกคน น่ารัก ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงานหรือเรื่องส่วนตัว ทำให้การทำงานในมหาวิทยาลัยราบรื่นด้วยดี ตลอดจนวันสุดท้ายของการทำงาน นายไกรสร ยวงใย สังกัดคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ เขตพื้นที่บางพระ เริ่มปฏิบัติงานเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2560 ความประทับใจที่มีต่อมหาวิทยาลัย ตั้งแต่ที่ข้าพเจ้าได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ณคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ คณาจารย์ บุคลากรทุกคนให้การต้อนรับและปฏิบัติต่อข้าพเจ้าเป็นอย่างดี พวกเราอยู่กันฉันพี่น้อง อยู่กันแบบครอบครัวเดียวกัน เป็นกันเองและให้คำปรึกษาในทุกๆเรื่อง เพราะพวกเราคือครอบครัวม.เกษตรบางพระ